ดูนะครับ จอมปลวกที่ว่า ใหญ่ว่าแน่นะครับยังสู้แรงน้ำฝนไม่ได้เนาะฝนตกทุกวันทุกวันนะครับใส่จอมปลวกที่อยู่โคนต้นตะขบนะครับ จอมปลวกพังทลายลงมาเลยครับ นี่ โอ้โห ดูนะครับ สูงขนาดนั้นน่ะ ยัง ทนน้ำฝนกัดเซาะไม่ไหวนะครับนี่ นี่ หลังปลวกข้างในครับ วันนี้ถล่มลงมาเลย เจอฝนตกหนักทุกวันทุกวันนะครับ โอ้โห พอดีผมก็เอา เชื้อเห็ดโคน ที่ได้มาวันนั้นมาลงไว้ด้วยนะครับ ขยำกับน้ำแล้วก็ เอามาโรยไว้โคนต้น ข้างจอมปลวกนี้ อนาคตไม่แน่นะครับเผื่อ จะมีเห็ดโคนขึ้นเนาะ ดูดินจอมปลวกนะครับ โอ้โห